วันนี้ก็ขอพูดเรื่องไม่ยาก หลายคนบอกว่าจะไปนิพพาน แต่ความจริงเรื่องการไปนิพพานนี่ไปไม่ยากมันยากอยู่ตอนต้น
ครับ
คือไม่ไปนรก
อ๋อ ครับครับ
ยากจริงๆจากตัวเนี้ย ว่าถ้าเราสามารถข้ามเขตการไปนรกได้เราก็ไปนิพพานได้
อ๋อ
ถ้าเราจะไม่เราจะให้พ้นจากอำนาจของนรกได้ต้องเป็นพระโสดาบัน คำว่าพระโสดาบันนั้นแปลว่าผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน
ครับ
ตอนนี้ก็ไม่มีทางลงนรกนรกก็ไม่ไปเปรตก็ไม่ไปสุรกายก็ไม่ไปสัตว์ที่ฉานก็ไม่ไป
โอ้นี่ปิด
ไม่ปิดแต่ไม่ไป
นี่ขนาด
ปิดได้ปิดก็ไปมีคนอื่นลง
ก็โอ้
ถ้าหากว่าไปก็ถูกตบหน้า
ครับก็โอ้
เพราะอะไรไหม
เพราะอะไรครับพ่อครับ
เวลาเดินขอบนรกจริงๆถ้าไปเที่ยวนี่นะเขาจะคอยมีเทวดากันอยู่หนึ่งองค์
โอ้
ห้ามเอาเท้าแหย่เข้าขุมนรก
โอ้โห
ถ้าเพียงแค่เท้าแหย่เข้าขุมนรกไฟดับทันที
โอ้ เพราะเหตุ
เพราะเครื่องพันธนาการหมดหลุดหมด
อ๋อ
ฉะนั้นการเป็นพระโสดาบันจึงไม่ไปอบายภูมิ ความจริงการเป็นพระโสดาบันเป็นไม่ยาก อย่างคุณสุวิทย์นี่ ให้เป็นโสดาบันเป็นประเดี๋ยวเดียวได้เป็นนานไม่ได้
มีข้อแม้เหรอครับ
รู้แม่
โอ
เพราะยังขายถ่านอยู่
้ อ๋อเรียกว่าโสดาฐานนะ
ถ่านทำโซดาได้นะ
โอ้
ก็เป็นว่าพระโสดาบันมีอะไรบ้างคือหนึ่ง มีความรู้สึกว่าชีวิตที่ต้องตาย อันนี้มันเป็นของธรรมดาว่าคนเราเกิดมาทุกคนต้องตาย แต่ว่าความรู้สึกความตายคิดว่าเราอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ ถ้าเราตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้น
อ๋อ ครับครับ
ตื่นขึ้นเช้าพับ วันนี้เราอาจจะไม่เห็นเวลากลางคืนก็ได้เราไม่ประมาทในชีวิตใช่ไหม
ครับ
แต่ว่างานทุกอย่างทำตามหน้าที่ครบถ้วน ถ้าตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้น แล้วข้อที่สองตัดวิจิกิจฉาคือสงสัย สัญญาข้อที่สอง เราไม่สงสัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ยอมรับนับถือความดีของท่าน ข้อที่สามศีลปตปรามาสรักษาศีลห้าและกำหนดสิบให้เคร่งครัด
อ๋อ
เท่านี้พระนิพพานมีแค่พระโสดาบันมีแค่นี้นะ
โอ้ทำไมง่ายจัง
ง่าย พระโสดาบันนี่พูดไม่ยาก แต่เป็นยาก เพราะอะไรไหม
ครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าความจริงพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์เนี่ยที่เป็นยากจริงๆคือพระโสดาบัน
อ้าว ยิ่งสูงไปกลับง่ายกว่าเลื่อน
ว่าได้เบื้องต้นแล้วไง
อ๋อ
คนถ้าอ่านหนังสือออกแล้วหนังสือกี่เล่มก็อ่านได้แต่ความจำอย่างเดียว
ครับครับ
นะ
อ๋อ
ตอนนี้ตอนแรกจิตของเรามันตกอยู่ในหน้าของฝ่ายต่ำคือบาป เห็นว่าไอ้ปลาตัวนี้มันอ้วนดีน่ากิน
อืม
ไม่ได้คิดว่าปลาเนี่ยมันมีชีวิตมันมีผัวมันมีเมียมันมีลูกใช่ไหม
โอ้รู้ละเอียดเลยนะ
ไม่ใช่มีชีวิตถ้าไปฆ่ามันมันก็มีถ้าจับมาฆ่าเขาก็ต้องตายเสียชีวิตแต่ลูกเขาเมียเขาผัวเขาล่ะ
โอ้
จะเป็นยังไงไม่ได้คิด
ครับ
คิดอย่างเดียวว่าเราต้องการจะกินปลา หรือเราต้องการจะตบยุง
อ่า
เรียบร้อย
<laughs> ตบ
แถวนี้ทั้งหมดเรียบร้อย
<laughs> มองหน้ากันเลยแล้วรู้ใจเลยนะ
ไอ้ยุงนี่กูอยู่เฉยๆนี่ว่าทำไมมากัดกูล่ะ
ครับ โอ้
แต่ความจริงเราตบยุงนี่บาปถ้าเรากัดยุงมันไม่บาป
อ้าวก็
ใช้อาวุธเสมอกันไงป้องกันตัว
โอ้
ตามกฎหมาย
โอ้ โอ้ กัดทะโกปฏิกัดพนังนะ กัดมาแล้วก็กัดไปเอาไม่เป็นไรเจ้า
ก็เป็นนั้นว่าการเป็นพระโสดาบันนี่เป็นยากเพราะจิตมันชิน
ครับ
ในการละเมิดศีลใช่ไหม นี่ถ้าจะเป็นพระโสดาบันจริงๆของพวกเราทั้งหมดเนี่ย ก็สองข้อไปหนักคือหนึ่งสกายทิฏฐิ ที่มีความรู้สึกว่าจะต้องตายที่มีแล้วทุกคนที่นั่งอยู่ที่เนี่ย
ครับครับมีแน่ครับ
ก็คือการที่สองการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มีแล้วทุกคน สังโยชน์สองนี้ได้แล้วนะ
ได้ครับได้
ทั้งหมดที่มานี่นะ ก็เหลือข้อเดียวคือสัญโยชน์ข้อที่สามศีลปตปรามาส ศีลบางสิกขาบทที่บกพร่อง แต่ว่าที่นั่งอยู่ที่นี่หลายคนนะศีลห้าก็ครบถ้วนกำหนด10ครบถ้วนมีหลายคน
โอ้ผมด้วย <laughs> กลัวตกลก ครับ
ไอ้หมาตัวไหนยกหางตัวนั้นไม่ใช่หมาปลอม
เออเจ้าตัวรอดสักหน่อยกลับหนักเข้าไปอีก <laughs> ครับ
จริงๆนะเขามีหลายคนนะ
โอ้
อายุก็ไปมากนักก็มี เมื่อกี้ฉันนั่งนับไปจากข้างบน
โอ้นี่ก่อนลงมานี่
นับไปแล้ว
โอ้โห
ก็เป็นว่าพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี พระอนาคามีก็ดีมีในกลุ่มของเราที่มีแล้วนะ
อ๋อ
เหลือแต่พระกังหัน
แต่ถ้าต้องอธิบายสักนิดหน่อยหมายความว่าอะไรครับ
ไอ้หมุนซ้ายหมุนขวาไม่ฝันเนี่ย
อ๋อ ซ้ายทีขวาที
กังหันมันก็หมุนไปหมุนมาลมมาเหนือทางเหนือก็หันไปทางเหนือมาลมทางใต้ก็หันไปทางใต้พระกังหัน
พระกังหันนะ
ตอนนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า
ยังไงดีครับ
ก่อนที่เราจะคิดว่าจะไปนิพพานเรามาหาทางปิดตัดนรกกันเสียก่อน
เออ
และอารมณ์พระโสดาบันเป็นของไม่ยากก็จริงแต่ว่าหนักใจเรื่องศีลบางคนนะ
อ๋อครับครับ
แต่ว่ามีคนหนึ่งไปที่วัดบอกว่าหนักใจเรื่องสกายทิฏฐิอันนี้ฉันสลดใจมาก
ทำไมจึงสลดใจครับหลวงพ่อครับ
คนที่ไม่คิดว่าจะตายเนี่ยมันระยำเต็มทีนะ
โอ้ที่นี่ไม่มีนะ
ฉันไม่เรียกเลวฉันเรียก
ที่อื่นนะที่อื่นมีที่นี่ไม่มีหลวงพ่อครับ
ระยำ ใช่ คนเกิดมาทุกคนนี่มันต้องตาย ปู่ย่าตายายของเราก็ตายไปเยอะแยะเพื่อนพี่น้องก็ตายไปเยอะแยะใช่ไหม
อ๋อตายให้ดูตัวอย่างแล้ว
ไอ้เราก็ต้องตายทำไมยังไม่คิดถึงเรื่องตาย
อ๋อ
แกบอกว่าอย่างอื่นแกไม่หนักใจหนักใจข้อต้นคือสกายทิฏฐินี่ลำบากมาก อย่างนี้ช่วยไม่ได้
ปะทะปรมะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ครับครับ
ก็เป็นว่าหาวิธีแก้แบบเบาๆก่อน
ครับ
ถึงแบบจะเป็นแบบเบาๆเราก็ถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพพานนะเอากันง่ายๆเลยนะหากินง่ายๆนะ
ครับ ครับแบบฉบับ
เพราะว่าก่อนจะลงมาเมื่อกี้นี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอย่าพูดให้มันยาก
โอ้
ใช้วิธีปฏิบัติให้ง่ายที่สุดแต่ความจริงปฏิบัติที่ง่ายที่สุดนี่มันก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
<laughs> นั่นน่ะสิ
นิพพานหนอนิพพานหนอนิพพานหนอ เห็นไหม
<laughs> ง่ายที่สุดเลยนะ
ง่ายที่สุดนะ
ครับ
วิธีที่ง่ายที่สุดถ้ายกตัวอย่างอย่างเรื่องคราวที่แล้วก็ยกตัวอย่างมาแล้ว อย่างกับท่านสุปฏิทิตาเทพบุตร
โอ้
เห็นไหม
ครับครับ
จำไม่ดีนะเขาก่อนเขาพูดทีแล้วนะ
ครับ
ท่านสุปฏิทิตาเทพบุตรที่ท่านมีบาปหนักกว่าพวกเรามาก ทีนี้ถ้าจะพูดกันถึงไปสวรรค์เนี่ยหลายหลายคนหนักใจ ว่าบาปเราเคยทำสัตว์เราเคยฆ่าใช่ไหม
ครับครับ
วัตถุเราเคยขโมย กาเมสุมิจฉาจารเราไม่ตั้งใจทำแต่เผลอ
<laughs> พอเป็นไปบ้าง <laughs> นิดๆหน่อยๆครับ
อย่างยกทรงเนี่ย
ก็อนุรักษ์เอาไว้
<laughs> แล้วก็มุสาวาทไม่ตั้งใจโกหกแต่จำเป็นต้องพูด
อ๋อความจำเป็นมีอยู่
มันจำเป็นบอกราคาตรงไปตรงมาเขาก็ต่อรถ
ครับ ครับ
ของซื้อมาบาทเดียวบอกนี่จะซื้อมา10 บาทเจ้าต้องขาย9 บาท 90 สตางค์ลดให้10 สตางค์
อ๋อ จำเป็นนะ
จำเป็น
อ๋อ
อย่างนี้เราก็เข้าใจว่าเราบาปใช่ไหม
ใช่ครับ
บางครั้งแล้วก็ดื่มสุราเมรัย แต่ว่าการดื่มสุราเมรัยเนี่ยถ้ากินเป็นข้าวสายยานี่ไม่บาปนะ
อ๋อมี
ยันกรอบเพชรก็ไม่ให้โทษไม่หนี
อ๋อเป็น
ถ้าเป็นข้าวสายยานะ
อ๋อครับก็ยังชั่วหน่อย
ตอนนี้ในเมื่อเราทำอย่างนี้เราคิดว่าเราบาปเราอาจจะไปนรก แต่ก็ขอยืนยันว่าไปแน่ นะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นจะได้ครับ
ก็ไปเงี้ย
เป็นอย่างเงี้ยเลย ครับ
ก็พูดเงี้ยไปเงี้ย ตอนนี้วิธีที่เราจะแก้หาทางแก้มันจะไปนรกจริงแต่เราจะไม่ยอมไป
แน่
มันมีวิธี
โอ้ยังก็ได้
นะเรื่องเล็กๆใครไม่อยากไปนรกเอามาคนละ10
เมตตาสงเคราะห์หน่อยครับ
บาท
เอาแค่นั้นเองแหละครับ
บาทพระพุทธ
โอ้โห ขนาดวิรัตโยก็อื้อใจแล้วนะ
คือว่า วิธีไม่ไปไม่ต้องการเป็นนรกก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์
โอ้
แค่นี้เองนะ
ครับครับ
การนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ทุกคนทำได้แต่บางคนไปบ้านก็เผลอ ที่ได้มโนยิทธิแล้วนี่ความจริงพวกนี้มีกำไรมาก
ครับครับ
ไม่น่าจะพลาดแต่ก็สามารถจะพลาดได้เหมือนกัน ทีนี้ขอเล่าตัวอย่างให้ฟังได้ฟังง่ายๆอย่างสุปฏิทิตาเทพบุตร
ครับ
ให้ฝันคนรำคาญนะพูดทีแล้วมันก็ฟังทีแล้ว
<laughs>
แต่นี่มันฟังจบ
โอ้ จบอะไรครับพ่อ
ฟังจบแล้วมันเลิกเลยลืมเลย
<laughs> ก็จบไปเลย
แต่คนที่ฟังจำได้นี่ไม่จบ
โอ
เพราะว่าสุปฏิทิตาเทพบุตรท่านอยู่เมืองหนึ่งท่านจำเมืองไม่ได้นะ
้ ครับอินเดียกันแล้วกัน
อินเดียใช่
ครับ
ในเมืองนั้นที่เวลาพระพุทธเจ้าเสด็จไปก็บิณฑบาตผ่านหน้าบ้านของเธอทุกวัน
ครับ
คล้ายๆกับวัตกุณฑลีเทพบุตรแต่วัตกุณฑลีเทพบุตรเนี่ยเขาดีกว่า แต่รายนี้ทำบุญทำบาปวันดีไม่ละวันพระไม่เว้น
โอ้โหหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับ
หนักมาก เรียกว่าขึ้นชื่อว่าบาปแล้วครบถ้วนทุกอย่าง
อะไรครบหลวงพ่อ
ไม่ใช่แต่ขาดศีลอย่างเดียว นะ
อ๋อ
แล้วก็อย่างคนเขาถ้าจะไปทำบุญกันเห็นแล้วแกล้งทำไปไม่เห็น
อือหือ
เขาฟังเทศแกล้งส่งเสียงกลบ
โอ้โห
เล่นละเมงละครไม่รู้เอะอะโวยวายตามชอบใจของฉันฉันไม่พอใจ
อ๋อ
แต่ว่าแกเป็นคนมีอาชีพปาณาติบาตเป็นชาวประมง ฐานะร่ำรวย
อ๋อ
ต่อมาเมื่อแก่ เข้าคราวยกทรงเนี่ยอ่อนกว่าฉัน
นะ ยังอ่อนกว่าหลวงพ่ออีกเหรอ
อ่อนกว่า
อ๋อ
เพราะก็จะได้ตายเร็วๆตอนแก่ลงมาก็ป่วยถึงวาระจะต้องตาย
<laughs> อ๋อ
ทุกขเวทนามันก็หนัก ลุกไปขึ้นขยับกายไม่ไหว
ครับ
ก็มองดูบุตรธิดามองดูเมียมองดูลูกหญิงลูกชายทุกคนคนใช้นะมีคนใช้นะ
อ๋อ อ๋อฐานะ
<coughs> มีทรัพย์สินมาก
ครับครับ
เห็นว่าทุกคนก็ห่วงเราทุกคนแต่ว่าไม่มีใครสามารถจะแบ่งเบาทุกขเวทนาของเราได้
อ๋อ
ต่อมาก็มานั่งคิดว่าเขาลือกันว่าพระสมณะโคดมใจดี สงเคราะห์ไม่เรียกว่าใครเนี่ยพระพุทธเจ้าหรือพระสงฆ์ก็ตาม คนจะนึกถึงจริงๆเวลามีทุกข์
อ๋อ
แต่ว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทพวกนี้ไม่เกี่ยวกับทุกข์นี่เขานักบุญจริงๆที่เขามานี่นะ
ครับครับ
อย่างพวกที่มานี่เป็นปรมัตถบารมี
ปรมัตถ์ที่หมายถึง
อย่างยิ่งบารมีสูงสุด
โอ้ไม่ต้องเรียกไม่ต้องชวนอะไรก็
เนี่ยนั่งแสนลำบากเขาก็นั่งกันได้ใหญ่ขวัญมันนั่งมาตั้งแต่ตอนบ่ายถึงตั้งตอนเนี้ย
โอ้โห
นี่หลายคนนี่อยู่ตั้งแต่เช้าตั้งได้ ถ้าทำธรรมดาบังคับให้นั่งที่บ้านนี่นั่งไม่ได้นะ
โอ้ ครับ
เดี๋ยวปวดท้องขี้เดี๋ยวปวดท้องเยี่ยว
ครับนั่งทนเฉพาะเล่นไพ่
ใช่ใช่ รู้ใจกันค่อยชั่วหน่อย
<laughs>
อันนี้เขาเรียกรำวง
โอ้โอ้หลวงพ่อรู้เยอะกันนี่นะ
รู้เยอะไอ้ที่รู้ไม่ใช่อะไรหรอก ไปทอดกฐินที่กระทุ่มแบน
อ๋อสมุทรสาค
แล้วกลับมาค้างแต่กลางทาง
รครับ
นี่พวกผู้หญิงพวกบรรดาคุณนายทั้งหลายอะไรพวกนี้
อ๋อ
เขาบอกเขาจะเล่นรำวงกันฉันก็นึกว่าลำวงจริงๆมาทีฉันก็นั่งดู
ครับ
เขาบอกท่านไปที่อื่นเขาจะเล่นรำวงกันบอกฉันจะดูรำวง เขาบอกไม่ใช่อะฉันรำแบบนี้เอาไพ่ดูเราเลยเปิดเลย เพิ่งรู้ที่นั่นเนี่ย
โอ้
ไม่รู้จริงๆ
ครับ
ก็เป็นนั้นว่า พอถึงเวลาใกล้จะตายก็นึกถึงพระพุทธเจ้า
โอ้
ขอให้พระสมณะโคดมมาช่วย แค่นี้ก็มาช่วยหายโรคเหมือนกันเหมือนมัตตกุณลีเทพบุตร
โอ้
พอนึกถึงพระพุทธเจ้าในขณะเดียวกันนั่นเองแกก็ตาย อาศัยที่นึกถึงพระพุทธเจ้านิดเดียว ตั้งใจมาช่วยโลก พอตายปุ๊บก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก
โอ้โหดาวดึงส์เนาะ
เห็นไหมล่ะเขาบาปหนักกว่าพวกเรามากนะ
โอ้
บาปของมัตตกุณลีเทพบุตรนี่จะเอาบาปของทุกคนที่นั่งที่นี่มารวมกันหมดเป็นกองเดียวกันนะ
ครับ ครับ
ถ้าจะให้เท่ามัตตกุณลีเนี่ยเท่าไม่ได้ ยังไม่เท่า
โอ้โห
เนี่ยพวกเราก็ขอมีความมั่นใจในตัวเองอันนี้ตัวอย่างนะเมื่อกี้ท่านบอกมา เคยบอกว่าบอกถ้าเท้าที่แล้วพูดทีแล้วแต่บอกไม่เป็นไรซ้ำไม่เป็นไร
ครับครับ
เพื่อความมั่นใจ พอนึกถึงพระพุทธเจ้าเขาก็ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า 1,000 เป็นบริวารนี่ที่หนักใจ
หนักใจเพราะเหตุไรครับพ่อครับ
มีนางฟ้าตั้งพันเลยที
1 ต่อ 1,000งั้นนะ
ใช่
ไหวหรือเปล่า
1 ต่อ 1อย่างแย่
<laughs> เออ เพื่อพันจะไหวหรือ
ตอนนี้อาศัยที่แกเป็นคนสมัยที่เป็นมนุษย์ก็เป็นคนประมาทใช่ไหมไม่สร้างความดี
อ๋อ ครับครับ
เมื่อเป็นเทวดาก็มีความหลงไหลใฝ่ฝันในความเป็นทิพย์ไม่สร้างความดีต่อเทวดาตามธรรมดาเขาสร้างความดีต่อทำบุญต่อ
เออ
เวลานั้นก็เป็นเวลาที่พอดีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพุทธมารดาที่บรรดุกมลศิลาอาสน์
ครับ
ขณะนั้นก็มีเทวดาองค์หนึ่งแต่ชื่อจริงๆเนี่ยตามบาลีไม่มี
อ่า
มีแต่ชื่อตามจริยาของท่าน
ครับครับ
ท่านนั่งฟังเทศน์ประเดี๋ยวหนึ่งท่านก็เหาะไปบอกประกาศเทวดาทั้งหลายว่าเวลานี้พระพุทธเจ้ามาเทศน์โปรดที่บรรดุกมลศิลาอาสน์
อ๋อ
ขอบรรดาเทวดานางฟ้าทั้งหมดตามเจ้าของวิมานเนี่ยไปฟังเทศน์ต่อบนบารมีกัน
อ๋อ
พอไปได้พักหนึ่งแกไปแถบหนึ่งก็กลับมาฟังเทศน์ทันที พอฟังเทศน์เป็นที่ถูกใจพอใจเหาะไปอีกประเดี๋ยวหนึ่งไปบอกข่าว
อ๋อ
ก็พอดีไปเจอวิมานของมัตตกุณลี
สุปฏิฐะ
สุปฏิทิตาเทพบุตร
ครับครับ
เห็นวิมานเศร้าหมอง
โอ้
เสียงเครื่องทิพย์เศร้าหมองตามธรรมดาถ้าวิมานเศร้าหมองก็ดี เครื่องทิพย์เศร้าหมองก็ดีมีเหงื่อไหลจากรักแร้ก็ดีต้องจุติภายใน7 วัน
หมายความหมดบุญหมดอะไรกันนะ
หมดบุญบารมี ก็มีบุญที่มีกำลังสูงแต่ปริมาณน้อยนึกถึงพระเจ้าไปเดี๋ยวเดียวไง
อ๋อ
แกก็เลยประกาศว่าใครเป็นเจ้าของวิมานหลังนี้นี่แกจะตายภายใน7 วันทำไมไม่ไปต่อบุญบารมี
เออ
สุปฏิทิตะก็นึกพอได้ฟังก็ตกใจมองดูตัวเองเห็นเครื่องทิพย์เศร้าหมองไม่เคยดูเลยนะ
อ๋อ
มองดูที่รักแร้ให้เหงื่อไหลจากแร้ก็รู้สึกทันทีว่าเราต้องตายแน่คำว่าจุติคือตายใช่ไหม
อ๋อจุติตัวนี้แปลว่าตายใช่ไหม
ตอนนี้อาศัยที่จิตเป็นทิพย์ก็นึกต่อไปว่าถ้าเราตายจากความเป็นเทวดาเราจะไปไหนไอ้นี่เขารู้นะแต่มันฝืนไม่ได้ก็เขากรรม
อ๋อ
ก็ทราบว่าอาศัยปาณาติบาตที่เราทำเป็นอาจินกรรมตั้งแต่เช้ายันเย็นวันดีไม่ละวันพระไม่เว้น
ครับครับ
ศีลทุกอย่างละเมิดทุกข้อเราต้องลงอเวจีมหานรกสิ้นเวลาหนึ่งกับ หลังจากนั้นต้องผ่านนรกบริวาร4ขุมแล้วเข้าขุมที่7ออกจากขุมที่7ผ่านนรกบริวาร4ขุมแล้วเข้าขุมที่6ว่าเรื่อยมา เรียกนรกมีกี่ขุมแกเอาหมด
โอ้โหต้องผ่านหมดเลยเหรอครับหลวงพ่อ
ผ่านหมดเปรตสุรกายหมดสัตว์เดรัจฉานหมด พอผ่านเปรตสุรกายแล้วมาเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ตัวเองฆ่ากี่ตัว
โอ้โห
ต้องเกิดเป็นสัตว์ประเภทนั้นเท่านั้นตัวให้เขาฆ่า
โอ้โห
เมื่อเสร็จจากนั้นแล้วก็ต้องเกิดเป็นสัตว์พิเศษคือเป็นพิเศษนะ
ครับพี่
เป็นแร้ง500ชาติอันนี้ดีแร้งนี่ใจบุญใจกุศล
อ้าวแรงเนี่ยเหรอครับ
กินสัตว์ที่ตายแล้ว ดีกับพวกเรา
อ๋อ <laughs>
เป็นกา500ชาติไม่เป็นไรนะ
อ๋อ
ถ้าเป็นสุนัขบ้า500ชาติ
โอ้อันนี้ไม่ดีแน่ฮะ
เป็นคนบ้า500ชาติ
โอ้โห
เป็นคนง่อย500ชาติ เป็นคนหูหนวก500ชาติ เป็นคนตาบอด500ชาติ ที่เพราะเป็นคนง่อย500ชาตินี้เพราะโทษปาณาติบาต
อ๋อ
เป็นคนบ้า500ชาติก็เป็นเพราะโทษดื่มสุราเมรัย
ครับครับ
เป็นคนหูหนวก500ชาติก็เพราะเขาว่าเขาทำบุญกันเขามีเทศมีทางฟังเทศฟังทางเอาเสียงกลบเขา
อ๋อ
เป็นคนตาบอด500ชาติเขาทำบุญกันทำเห็นแล้วแกล้งทำไปไม่เห็น
อ๋อ
พอรู้ตัวเท่านี้ยกทรง
เป็นไงครับหลวงพ่อครับ
เหงื่อไม่ไหลแค่รักแร้ที่หัวไหลตั้งแต่หัวถึงเท้าเลย
โอ้โห
ไหลผลัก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  นี่ไม่จริงเลยฉันโกหก
<laughs> พี่โธพี่สังพุทธะ
เรียกว่าไหลมากกว่านั้นนะ
ครับครับ
ก็ตกใจหน้าซีด ถามท่านอากาศจารีว่าอากาศจารีแกช่วยฉันด้วยสิ ท่านอากาศจารีก็บอกว่าแกก็เทวดาฉันก็เทวดาช่วยไม่ได้ คนที่จะช่วยเราได้ก็ต้องเป็นนายของเราคือพระอินทร์
อ๋อ
ก็พากันไปหาพระอินทร์พระอินทร์ท่านก็บอกว่าฉันเป็นนายเธอจริงแหละแต่ว่าฉันก็แค่เทวดา
อ่า
ช่วยไม่ได้
พระอินทร์ก็ว่าเป็นใหญ่แล้วนะครับ
ก็ใหญ่แต่แค่ฐานะควบคุม เธอแก้กฎของกรรมไงล่ะ
โอ้
พระอินทร์ก็บอกว่าต้องไปหาพระพุทธเจ้าเวลานี้พระเจ้าเทศที่มดุกมลศิลาอาสน์ ถ้าพระพุทธเจ้าช่วยไม่ได้ก็หมดทาง ก็ไปพากันไปหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า อินทร์ก็รายงานเหตุการณ์ให้ทราบ พระเจ้าก็พิจารณาว่าถ้าเราเทศอภิธรรม เทวดาคนนี้จะมีผลไหม
อ๋อ
ก็ทรงทราบว่าถ้าเทศอภิธรรมไม่มีผลลงนรกแน่
อ่าฮะ
ถ้าหากว่าเทศอะไรยืนมีผลก็ต้องทราบว่าถ้าเทศอุณหิตวิชัยสูตร
คุณหิตนะ
อุณหิตวิชัยสูตรถ้าเทศกันนี้จบเทศกันนี้จะเป็นที่ถูกใจของเทวดาองค์นี้
อ๋อ
แล้วเมื่อเราเทศจบเราสรุปด้วยอริยสัจเทวดาองค์นี้จะเป็นพระโสดาบันตัดบาปทั้งหมด
โอ้โห
ยังได้เทศอุณหิตวิชัยสูตรแล้วเทศต่ออริยสัจใช่ไหม
ครับครับ
ก็ตัดบาปทั้งหมดเป็นว่าเวลานี้ยังเป็นพระโสดาบันอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อ๋อยังอยู่ดาวดึงส์เหรอครับ
ใช่
โอ้โห
ก็เป็นแต่ว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่ฟังเรื่องนี้นะ เรื่องนิพพานเป็นของไม่ยากแต่เรื่องกันนรกเป็นของยาก
ครับ
ถ้าเรากันนรกได้เราก็ไปนิพพานได้ง่าย ถ้าคนที่มีกำลังใจสูง ตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงได้แล้วก็ไปนิพพานได้ชาตินี้ หรือไม่เช่นนั้นถ้าว่าท่านได้มโนยิทธิหรือว่าไม่ได้ก็ตาม จิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วก็พยายามหนึ่งไม่ลืมความตาย สองเคารพพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สามมีศีลพระกำหนดสิบบริสุทธิ์
อ๋อ
และก็สี่มีสังขารุเปกขาญาณ สังขารุเปกขาญาณนี่ก็วางเฉยในร่างกายมีความเข้าใจจริงในร่างกาย ว่าร่างกายเรามีความเกิดขึ้นมาในเบื้องต้น มันมีความแปรปรวนท่ามกลางมันมีการสลายตัวไปในสุดธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
มันจะไปยังไงก็ช่างมันเถอะถึงเวลาจะตายก็เชิญตายขอตายชาติเดียวเป็นชาติสุดท้าย
อ๋อ
ถ้าตายเมื่อไรเขาไปนิพพานเมื่อนั้น ก่อนจะหลับก็ภาวนาว่านิพพานสุขขังจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยนะ
อ๋อนิพพานสุขขังนะ
นิพพานสุขขังเอาแค่นี้แบบสบายๆ
แล้ววาดจนกระทั่งหลับไปเลยนะ
ถ้าว่าทั้งหลับไปเลยนี่มีหวัง 100% ถ้าว่าถึงหลับไปเลยถึงเวลาตื่นขึ้นมาใหม่ๆ
ครับ
ต้องบังคับให้ว่าใช่ไหม
ครับครับ
นั่นแสดงว่าขณะที่หลับเข้าถึงฌานหยาบ
โอ้
ถ้าเวลาตื่นขึ้นมาใหม่ๆปั๊บพอรู้สึกตัวดีเต็มที่แล้วมันว่าเองก็แสดงว่าเวลาก่อนจะหลับภาวนาไปถึงฌานอย่างกลาง
อ๋อ
พอมีความรู้สึกตัวครึ่งหลับครึ่งตื่น บ้าขึ้นมาเลยนี่ถ้าฌานละเอียด
อ๋อ
ก็รวมความว่าทั้งสามอาการของฌานนี้ทุกคนถ้าว่าอย่างนี้ถ้าก็ตั้งใจละความชั่วประพฤติความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่สนใจกับร่างกายเห็นร่างกายของธรรมดานะ
อ๋อครับครับ
มันต้องตายเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา ทุกขเวทนามีจริงแต่ไงไงมันก็ต้องตาย ให้ถือว่าการตายก็มีการตายชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติหน้าต่อไปไม่มี
อ๋อ
ไม่เกิดเพื่อตาย
ครับครับ
แล้วภาวนาวันนิพพานสุขขังอย่างนี้ถ้าเวลาป่วยหนักๆ เจ็บถ้ามีอาการเครียดใกล้จะตายจิตมันจะเป็นสังขารุเปกขาญาณ
อ๋อ
นี่ฉันลองแล้ว 3-4 ครั้งไม่ได้ลองมันเป็นเอง
อ๋อ
<coughs> จิตมันจะวางเฉยทุกอย่างในทรัพย์สินและบุคคล มันจะไม่ยุ่งอะไรหมดมันจะเฉยสบายๆมันจะตายก็ตายกูจะไปนิพพานอย่างเดียว
แล้วสามารถวางเฉยในไอ้ขันธ์ห้าได้หรือเปล่าทุกขเวทนา
ทุกอย่าง
โอ้วางหมดเลย
เวทนาเจ็บมันรู้ว่าเจ็บแต่มันไม่หนักใจ
โอ้
ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของความเจ็บ
อ๋อ
ร่างกายมันต้องเจ็บไม่ใช่ไม่เจ็บพระพุทธเจ้ายังเจ็บถ้าเราไม่เจ็บเราก็ซวยเต็มทีแล้ว
เออ
ร่างกายมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นถือว่าธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันไม่นานหรอก จิตใจสบายความรู้สึกนะ
ครับครับ
มันเจ็บไม่นานไม่ช้ามันก็ตายถ้าตายมาได้เรามีความสุขวันนั้นเรามีความหวังข้างหน้า
โอ้
เมื่อคนเล่นหวยลงทุนก่อนไม่หนักใจหวังจะเล่นได้ข้างหน้าใช่ไหม
อ่า <laughs> อย่างนี้ก็ยังเชื่อหน่อย
<coughs> เพราะหวยกิน ใจวิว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 
ครับ
เดี๋ยวเดียวก็ดีใจใหม่เล่นใหม่โอ้กูรวยแล้ววะ <laughs> ก็มันก็เหมือนกันกับพวกมีจิตเป็นสังขารุเปกขาญาณคือไม่ห่วงทั้งหมด
อ๋อ
ขึ้นเชื่อว่าความห่วงไม่มี คิดว่าถ้าคนที่ตายแล้วไม่เคยมีใครมาช่วยหุงข้าวไม่เคยมาช่วยใครช่วยกวาดบ้านใช่ไหม
ครับครับ
ตายแล้วก็ตายไปหน้าที่ของคนอยู่เขาก็ทำไป เมื่อเวลาที่เรามีชีวิตอยู่เราทำทุกอย่างตามหน้าที่ครบถ้วนแล้ว
อ๋อ
อย่างเป็นพ่อคนก็สามารถสร้างลูกได้แล้วแทนตัวได้
ครับครับโอ้
เป็นแม่คนก็เลี้ยงลูกได้แล้วหมดเรื่องหมดราว
โอ้
อย่างฉันนี่ขา
ขาดอะไรครับหลวงพ่อครับ
ดเมีย
โอ้โห
เลยไม่มีลูก
ไม่น่ากำพร้าขนาดนี้เลย
อ๋อลูกเยอะลูกเยอะ
นะ ทั้งหมดที่นั่งนี่ก็ลูกทั้งนั้นนะ
ลูกเท่านั้นก็รวมความว่าต้องใช้จิตแล้วก็หนึ่งอย่าลืมนะ
ครับ
ยอมรับนับถือร่างกายว่ามันเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา
อ๋อต้องถือเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย
สองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์
อ๋อ
สามพยายามรักษาศีลห้าและกำหนด10ให้ครบถ้วน สี่วางเฉยเมื่อเวลาความตายจะเข้ามาถึงที่ว่าเธอตายเมื่อไรฉันไปนิพพานมานั้นจ้า
โอ้ตัดไปโน่นเลย
แค่นี้ทุกคนนะได้อย่าลืมว่าก่อนจะหลับเวลาเนี้ย ก่อนจะหลับภาวนาพุทโธและนะมะปะทะก่อนก็ได้
ครับครับ
ต่อไปพอใกล้จะหลับก็ภาวนาว่านิพพานสุขขังว่าให้ยันหลับไปเลยดีมาก
อ๋อครับ อ๋อ
พอตื่นปั๊บมันว่าเลยมันว่าเอาจริงๆว่าเลยนะพอตื่นมาปั๊บรู้สึกว่านิพพานสุขขัง ถ้าเป็นอย่างนี้นะขอยืนยันว่าทุกคนจะตายจะไปหลานก่อนวันนั้นแล้วก็ตายนิพพาน
โอ้
นี่เรื่องง่ายๆฉันบอกของไม่ยากใช่ไหม
ครับ โอ้ที่ว่าแนะนำง่ายๆกันนะฮะ
ใช่ และอย่าลืมว่าการหนีบาป ก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าองค์เดียวก็เหลือแหล่แล้ว
ครับครับครับ
ในเมื่อพูดมาถึงตรงนี้เวลามันหมดเวลาพอดี
โอ้
ก็ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าตั้งใจสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐาน